นายอเนกบุญหนุน รองประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ กล่าวถึงการสนับสนุนการแข่งขันเดินวิ่งสัตวบาลเกษตรศาสตร์มินิมาราธอนครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วิ่งครั้งไหนก็ไม่เท่าครั้งนี้ ซึ่งจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่าต้องการให้สังคมตระหนักรู้ถึงความสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพภายหลังการออกกำลังกายด้วยการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์และปลอดภัยจากผลิตภัณฑ์สัตว์อย่างไข่ไก่ซึ่งมีโปรตีนและสารอาหารจำเป็นต่อร่างกายหลายชนิดที่ช่วยบำรุงสมองและเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง
คณะเกษตรภาควิชาสัตว์บาลจัดเรื่องของวิ่งครั้งไหนก็ไม่เท่าครั้งนี้ก็คือ Run for Me เป็นเรื่องที่ตรงกับวัตถุประสงค์ของเครือ ซี พี อยู่แล้วในองค์กรของเราก็รณรงค์ที่จะให้ทุกคนเนี่ยกินอาหารที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีเรียนเชิญประชาชนทุกท่านที่สนใจก็ให้มารณรงค์แล้วก็มา ทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรงและขณะเดียวกันก็มากินอาหารที่เราเรียกคอนเซปต์ว่า High Protein High Health นะครับ
การแข่งขันเดินวิ่งสัตวบาลเกษตรศาสตร์มินิมาราธอนครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วิ่งครั้งไหนก็ไม่เท่าครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ อาคารเทพศาสถิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน โดยภายหลังการแข่งขันจะมีนิทรรศการให้ความรู้ด้านอาหารโปรตีนจากทางมหาวิทยาลัยและหน่วยงานภาคเอกชนผู้ร่วมสนับสนุนการจัดกิจกรรมด้วย
หลากหลายเรื่องราวทางธุรกิจและโครงการดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ของรายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะ กลับมาติดตามทุกความเคลื่อนไหวทางธุรกิจครบจบที่เดียวกับรายการ Business Watch ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ